โอเค ก็กลับมากันกับ การ์ด Pokemon Trading Card Game วันนี้ก็จะมาเปิดเจ้า deck ตัวนี้ แล้วก็ซองธรรมดา1ซอง กับกิจกรรมอีก2ซอง หาลิซาดอนปิกาจู ก็เป็นตัว B4 กับ A3 เนาะที่คอมเมนต์เข้ามา โอเค เดี๋ยวมาเปิดเป็น deck ก่อนเลย คัตเตอร์อยู่ไหนเนาะ ก็เหมือนเดิมนะ Starter Deck ในกล่องก็จะมีเป็น deck ให้1 deck พร้อมเล่นเลย แล้วก็แผ่น นับแต้ม แล้วก็การใช้ skill ต่างๆ เหรียญ การทอย นับแต้ม แล้วก็คู่มือการเล่น ก็สำหรับใครที่อยากเริ่มเล่นเลย ไม่ต้องแค่สุ่มเป็นซองแบบนี้จนกว่าจะครบ deck ก็สามารถซื้อเป็น deck แบบนี้ไปก่อน เพื่อให้เรามีพื้นฐานการ์ดพื้นฐานครบ แล้วค่อยมาเปิด การ์ดพวกซองการ์ดพวกนี้เสริม ก็จะสามารถทำให้เราเล่นได้เลย เดี๋ยวมาลอง เปิดกันว่าใน deck Starter อันนี้เนี่ย Sun Moon ปลุกตำนานเซต A จะมีอะไรบ้าง ก็ ปกติแล้วเนี่ย Starter Deck ข้างหน้าจะมีการ์ดแสดงอยู่เนาะ มันก็จะเป็นการ์ดที่ว่าให้เลย ชัวร์ว่าได้ ซึ่งก็จะเป็นการ์ดใบแรกของ deck เลย นี่ ตรงตามหน้ากล่องเป๊ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ป้า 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 โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย ซีการ์ด โอ้ ถือเป็น Pokemon พื้นฐานที่พลังโจมตีสูงเหมือนกันนะ 60 อีวังโค แล้วก็จะวิวัฒนาการเป็นเจ้าตัว ลูกันลูกัน คิดว่านะ 3ตัวเลย <laughs> 3ตัว นี่ไง ลูกันลูกันจริงด้วย ไททัล โอ้ ก็จะเป็นการ์ดไอเทมละ โอ้ เยี่ยม ฮอกด้วย ฮอก4ใบ กะให้จั่วกันยาวๆ โอ้ double energy อันนี้หาอยู่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็น energy หมดแล้วแหละ นี่ นั่นก็คือการ์ดทั้งหมดของ Starter Deck นี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดแบบซองนี่กันดูว่าซองแบบนี้จะได้อะไร โชค โน่การ์ดบิน แป๊บ แกะแบบซองทีไรการ์ดบินตลอด โอเค มาดูกันว่าจะได้อะไรภาพใบแรกตัวอะไรวะ DGIce หรือเป็น Pokemon มายาได้หรือเปล่าเนี่ย ของภาคนะ Ruby Sapphire โอ้ แต่ว่า skill มันก็ดีนะ ใช้แค่น้ำอันหนึ่งแล้วก็ ธาตุอะไรก็ได้2อัน ทำให้โจมตี60 แต่จะทำให้อีกฝ่ายหลับ โอเคใบต่อไปปึ๊บ ซีการ์ด โอเคใบต่อไปปึ๊บ เมเทโน อะไรนี้ ใบต่อไปปึ๊บ โอโน ชิซึคุโมะ เป็นร่าง หนึ่งของ ชิซึคุโมะเนาะ ปุ๊บ พลังงานธาตุมืด อะไรเนี่ย โอโดริโดริ ไม่มีอะไรเลยซองนี้เกลือ อยากได้เงาเงาจังเลย โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูซองของ กิจกรรมตามหาลิซาดอนกับปิกาจู ก็คือถ้าใครคอมเมนต์มาว่าเปิดซองนี้ แล้วเปิดได้ลิซาดอนก็รับไปเลย500 บาท ถ้าเป็น V Max หรือ GX ก็รับไปเลย 1,000 ส่วนฝั่งทางนี้ ถ้าเปิดแล้วได้ปิกาจู 500 บาทรับไปเลย แต่ถ้าได้ V Max หรือว่า GX ของปิกาจูเนี่ย ก็จะได้ไปเลย 1,100 ง่ายๆ แค่พิมพ์มาว่าอยากเปิด เซตไหน อย่างเช่นเซต B 1-12 เลือกมา B5 ผมก็จะไปเอาซองที่ด้านหลังก็จะเขียนไว้เนาะ B5 ก็จะเอาซอง B5 มาเปิด แล้วถ้าเกิดเปิดได้ก็เดี๋ยวจะหลังไมค์ติดต่อไปว่าคุณเป็นผู้โชคดี แล้วก็จะ โอนเงินให้นะครับ โอเค มาเปิดเซต A กันก่อน A3 นะครับ ชิป หนึ่งสองป้าบ โอ้ นี่อะไรดันโกโล ปึ๊บ เป็นการไอเทมปึ๊บ พลังงานพืชปึ๊บ โอ้โหการนี้ดี ยาเลยูตัน ability ของมันก็คือความสามารถของมันเนี่ย ถ้าการ์ดในมือของเรามีน้อยกว่า 3 เราก็สามารถ turn ละครั้ง จั่ว deck ขึ้นมาให้การ์ดบนมือมีเท่ากับ3ใบได้ โอเค ใบสุดท้ายปุ๊บ เป็นไอเทม ต้องใช้คู่กับชิวาดี้ GX ด้วย พอใช้แล้วก็จะกลายเป็น Pokemon ธาตุไฟ น่าสนใจ โอเค เกลืออีกซอง สำหรับคอมเมนต์ A3 ไม่ได้นะครับ มาดูกันต่อกับ BC หนึ่งสองป้าบพลังงานมาเลย ธาตุพลังจิต โอ้อันนี้อะไรแลนเทิร์น ดีอยู่ อ้าว โดทาคุน เปิบ เทซีฟ เปิบ เฮ้ยขอบเงา โพโลหรือเปล่าเนี่ย โพโลแหละ อัลตร้านิคอสมาด้วย เป็นอัลตร้าบีส ถ้าจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลืออยู่ของทั้งสองฝ่ายรวมกันแล้ว 6 ใบหรือน้อยกว่า ทิ้งการ์ดพลังงานทั้งหมดที่ติดกับ Pokemon นี้ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วเพิ่ม damage อีก 100ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าจะเสียพลังงานทั้งหมดที่ติดกับเจ้าตัวนี้ไปเนาะ แถมพลังงานที่ใช้เนี่ยก็บังคับว่าต้องเป็นเหล็กกล้า2 พลังจิตอีก2 โอเค การ์ดต่อไปป้าบ โฮโลโด โอเค สำหรับคอมเมนต์ B4 ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกง่ายๆเลยแค่พิมพ์ว่าเปิดซอง เซต A หรือเซต B ก็ได้ 1-12 แล้วผมจะไปเอาซองพวกนี้มาเปิดให้ตรงนี้ แล้วถ้าได้ลิซาดอนก็รับไปเลย 500 บาท ได้ปิกาจูก็รับไปเลย 500 บาทเหมือนกัน ถ้าได้ GX หรือ VMAX ก็จะได้รับเป็น 1,000 ไปเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้ง่ายๆเลย แค่พิมพ์ว่าเปิดซองไหนอะไรยังไง เลขที่เท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ